Den där.
ฮะ
Vänta.
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
Vad fin.
เพิ่นมันหลาย
Det är riktig blomma.
Det är jättefin นะ จับแฮงบ่ได้ตัวนี้ Ja, jag plockar här. Här också mycket. โอ้ย พี่น้อง งามคักงามแน่ อยู่ใต้หญ้าอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งตุข่อยเก็บจั่งซี้เอาเด้อ อันนี้ลืมมีดพี่น้องก็สิหักขวนเอา พ่อใหญ่ลาวเก็บอยู่ฝั่งพุ้น เข้ามารอบนี้บ่ได้เอามีดมานำ จะหยุมเลยๆ พี่น้อง ขาแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ขาอวบคัก ขาอวบ พี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่ลาวเก็บ <laughs> เก็บตามประสาคนแก่ น่ะ เสียดายมันเมียกไปพี่น้อง มันเมียกมันเอาบ่ได้ เสียดายคัก จั่งซี้มันเอาบ่ได้แหมพี่น้อง นี่มันเละแล้วนี่ ไปตากก็บ่ได้ ฝนตกหลายๆ พี่นะ Fullkorg eller smutsig?
Ha?
Den, de gamma, eller?
Ja, jag får ont i ryggen om jag ligger, står för länge, vet du.
Se ut annan färg.
แตกซ้ำพี่น้อง คลิปนี้จะมีแต่หยุมนะจ๊ะ เพราะว่าลืมมีด <laughs> พี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง สะออนเห็ด พุ้นน่ะ เห็ดมันปูมาหลายคักหลายแน่แท้พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง ไต่หญ้าเอาส้นพุ้นน่ะ อะ อะ ปาด ดึงตับๆ บ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย Det är inte.
Vad ska vi göra?
Inte en liten grann. Du måste titta här.
Jaha.
Den.
Han gömmer sig där under.
Ja.
Varsågod. Jag går ner där nere då.
แตกอีกแล้วพี่น้อง ขายาวยาวพี่น้อง บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ คราวเดียวพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่อยู่ข้างล่าง
Det är synd att de ska ruttna här i skogen.
ได้บ่พี่น้อง ดอกน้อยเฮาเอาไปตากได้อยู่เนี่ย มันจั่งบ่อมน้ำคักพี่น้อง
Det är därför det växer så mycket. Kommer solen.
Fina.
Det är inte blöta då, tycker du?
Ja, jag vet inte. Jag tittar bara. Ja, det är de jätteblöta. เสียดายค่ะพี่น้อง มันอมน้ำ
Skog längre. Nej, det är berget, där går skogen där nere.
Jaså?
Ja, vi ska se.
เจ้าอย่ากลิ้งคุลุคุลุลงไปเด้อ Säkert du vill på Manila med. Oj, inte gå samma sak där. Nej, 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 nej. โอ้ย
Det verkar inte vara bra här längre då. Det var inte så där.
หม่องย่างดีๆ ก็บ่ย่างพี่น้อง
Ska vi gå till hemåt kanske?
ฮะ
Ska vi gå till
หม่องนี้ดอกน้อยดีๆ พี่น้อง นี่ ดอกขึ้นใหม่ๆ นี่นะ หยุมเอา หยุมเอาอีกแล้ว แสดงว่าเมื่อวานฝนตกอย่างแฮงพี่น้อง นี่ เห็ดมันเปียกเบิด โอ้ย ยุงแหม ยุงเริ่มมาแล้วบัดนี้ เซาลม ยุงเริ่มมา เก็บเห็ดกลุ่มเดียว ฮะ ไว้ได้ โอ้ย
Jag kan inte plocka mer ändå, så det. Jag är full. Du kan ta kniven.
ฮะ
Du kan ta kniven.
อย่า เบิ่งพี่น้อง <laughs> นั่นก็เต็มแล้ว เอาบ่ไหว ฉันเอาบ่ไหวแล้วซั่น
2 veckor tidigare.
อ๋อ
Då hade de varit perfekta. Men då kanske inte de hade synts. Var är bilen?
โอ้ย Bilen på man är rakt fram.
Rakt fram där.
Nej.
Den vägen.
Med vägen. Såg du bilen nu, eller? ป๊าด พี่น้อง พี่นะ อดบ่ได้ พ่อใหญ่ว่าอย่าเอาเถาะซั่น บ่เอาจั่งใดเห็นแล้วแหม <laughs> คันอยู่ไกลอะ ใครย่างผ่านเนาะพี่น้อง ย่างผ่านก็ต้องเอา คันอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆ แล้วเห็นหลายโพดบ่ย่างไป อันใดเฮาย่าง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้อง นี่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง สิไปเก็บอีก มาตื่มกันให้ได้เต็มพี่น้อง